สบายดีทีวีสัญจร สนับสนุนโดย
โอ้โหมันมากเอ้าคุณผู้ชมมาเมื่อไหร่แล้วกำลังเป่าคาราลาแลนเพลินเลยนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอ้าวทีมงานรับแคนไปนะฮะเจอกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมผมวีเจจ๊อบจี้สบายดีทีวีนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษครับสบายดีทีวีสัญจรรายการนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะกิจกรรมความสนุกสนานครับของงานคอนเสิร์ตสบายดีทีวีสัญจรปีเจ็ดของเรานั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ครับเราก็กำลังจะบุกไปภาคอีสานกันนะครับนี่ดูจากการแต่งตรงแต่งตัวของผมเป่าแคนเข้ามานี่ก็รู้แล้วครับว่าต้องไปภาคอีสานแน่นอนนะครับและจังหวัดแรกครับที่เราจะไปกันในวันเสาร์นี้นะฮะก็ที่เมืองโคราชนั่นเองนะครับจังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนจะไปนะฮะเราต้องมาทำความรู้จักครับที่เที่ยวนะฮะแล้วก็ของกินอะไรอร่อยๆนะครับของที่นี่กันก่อนนะฮะเผื่อจะได้แวะครับเที่ยวชมนะฮะแล้วก็ชิมครับก่อนเข้างานคอนเสิร์ตกันนะครับเราไปถามแฟนเพลงของสบายดีทีวีกันดีกว่านะครับว่าถ้าพูดถึงโคราชเนี่ยนะฮะจะนึกถึงอะไรกันครับ
มาโคราชทั้งทีก็ต้องมาไหว้ย่าโมสิคะ
ถ้าอยากได้แฟนคนโคราชก็มาขอย่าโมสิคะ
โอ้ยพระผ่าเถอะพระผ่าเถอะไม่น่าถามเลยครับคุณผู้ชมครับนี่นะมาโคราชทั้งทีก็ต้องไปไหว้ย่าโมนะฮะหรือว่าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าสร้างนะฮะขึ้นมานะครับเพื่อที่จะยกย่องคุณงามความดีของท่านท้าวสุรนารีนะครับที่ทำคุณประโยชน์ครับให้แก่ชาวบ้านเมืองนะฮะของเรานั่นเองนะครับโดยมีเรื่องเล่ากันนะครับคุณผู้ชมครับถ้าใครอยากมีคู่เป็นคนโคราชนะฮะก็ต้องเดินลอดประตูชุมพลด้านหลังอนุสาวรีย์นะฮะสามครั้งครับแล้วรับรองนะฮะจะว่าได้แฟนเป็นคนโคราชแน่นอนนะครับวันนั้นครับคุณผู้ชมผมเผลอไปลอดนะฮะสิบครั้งครับได้เมียมาสามคนนะฮะแล้วลูกติดอีกสิบห้าคนโอ้ยตายแล้วจะเอาอะไรเลี้ยงกันทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าสิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าก็มีความสุขใจเพราะได้มีคนรักนะฮะสำหรับผมนะในชีวิตนะครับใครที่อยากจะทดลองก็ลองกันได้เลยนะครับแต่ว่านอกจากไปไหว้ย่าโมเลยครับคุณผู้ชมครับโคราชเนี่ยฮะมีที่เที่ยวที่ไหนครับคุณผู้ชมบอกผมหน่อย
เครื่องปั้นดินเผาขึ้นชื่อต้องมาด่านเกวียนสิครับ
ถูกและดีต้องเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับนี่แหละครับถูกและดีมีที่นี่เลยนะครับคุณผู้ชมใครที่ชื่นชอบเครื่องปั้นดินเผานะฮะอยากเอาไปแต่งบ้านหรือจะเอาไปขายต่อนะฮะต้องมาที่นี่เลยครับคุณผู้ชมบ้านด่านเกวียนนะฮะเพราะว่าที่นี่ครับเขามีชื่อเสียงนะฮะแล้วก็เอกลักษณ์พิเศษเลยนะครับคือเมื่อเผาแล้วนะฮะเครื่องปั้นเนี่ยจะมีสีแดงครับส วยงามเป็นธรรมชาติเลยทีเดียวนะฮะและรูปแบบนั้นก็แปลกใหม่หลากหลายไม่เหมือนใครนั่นเองนะครับเดือนก่อนครับขับรถผ่านกะจะไม่แวะครับปรากฏผมจอดไปสี่ชั่วโมงครับผม
ซื้อของเหรอ
ยางแตกจอดปะยางครับผมแม่แต่ว่าปะยางเสร็จแล้วก็อดไม่ได้ครับที่จะจอดรถต่อไปตรงนั้นแล้วลงไปซื้อเครื่องปั้นดินเผาเพราะของเขาดีจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับผมแนะนำที่เที่ยวกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูของฝากโคราชกันบ้างนะครับว่าจะนึกถึงอะไรกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ของฝากขึ้นชื่อก็ต้องเส้นหมี่โคราชสิคะ
หมี่โคราชกินคู่กับส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ
แม่ก็ไม่น่าถามเลยจริงๆกูเนี่ยโอ้ยรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าของฝากของเมืองโคราชนะฮะก็ต้องคือเส้นหมี่โคราชสิจ้าตัวเธอจ๋าซึ่งมีเอกลักษณ์นะก็คือเส้นเนี่ยนะฮะจะเหนียวนุ่มละมุนลิ้นนะฮะเวลาทานเนี่ยนะฮะก็จะมีกลิ่นหอมหวานอ่อนๆนะฮะของข้าวธรรมชาติแท้ๆอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับยิ่งถ้าได้กินนะคู่ส้มตำโคราชแล้วก็คุณเอ้ยก็ต้องขอบอกเลยว่าเป็นตาแซ่บแท้ๆจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมขาก็ต้องลองกินกันครับคุณคุณผู้ชมครับผมเมืองย่าโมโคราชนะฮะมีทั้งที่เที่ยวที่กินดีๆอย่างนี้นะครับคอนเสิร์ตสบายดีทีวีสัญจรปีเจ็ดของเราครั้งต่อไปนะต้องไปกันนะฮะเสาร์ที่สิบเจ็ดกันยายนนี้ครับที่ตลาดเซฟวันนะฮะชาวโคราชแล้วก็พี่น้องใกล้เคียงนะครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะผู้สนับสนุนที่ใจดีที่ทำให้เกิดงานคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิมยาสีฟันซิสเทม a สูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์เสริมเกราะป้องกันฟันผุเพื่อฟันแข็งแรงครีมหมักผมโลแลนเนทูราหมักเร็วนุ่มนานใช้แทนครีมนวดผมได้เลยกาแฟเพียวคอฟฟี่หอมผอมอร่อยไม่มีน้ำตาลชงเย็นสองซองยิ่งร้อนยิ่ง shake ยิ่งเพรียวยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทาไลปอนเอฟมะกรูดสูตรใหม่ Extra Clean เหนือกว่าเดิมขจัดคราบมันขจัดกลิ่นคาวแป้งหอมเอนแชนเทอร์เพราะความหอมคือเสน่ห์ของผู้หญิง ศูนย์ สอง หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า True Move H สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H Omo Plus สีสดขาวสว่างด้วยสูตรที่ดีที่สุด Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า หัวฉีดสบายใจทั่วไทยใช้ Spark น้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเหลืองปรุงเติมจิ้มเหยาะขวดเดียวอยู่ V-Gift ทำให้เรื่องผู้หญิงเข้าใจง่ายขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เวลาของรายการเราก็หมดแล้วนะฮะกลับมาพบกับผมครับ วี เจ จ๊อบจี้สบายดีทีวีได้ใหม่นะครับกับรายการพิเศษสบายดีทีวีสัญจรในตอนต่อไปนะครับแต่ก่อนที่ผมจะไปครับหลายคนนะฮะไม่รู้จักครับว่าหมี่โคราชเนี่ยนะฮะหน้าตาเป็นยังไงครับวันนี้ผมก็เลยให้ทีมงานนะฮะนำหมี่โคราชมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับอ่ะทีมงานเอาหมี่โคราชมาเลยนะครับหมี่โคราชนะฮะก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับใครที่ชื่นชอบรับประทานไปโคราชเนี่ยก็ต้องทานเลยไหมฮะเห็นไหมครับสี่ตัวขนปุกปุยเลยว้ายจะบ้าละนี่มันหมี่นี่มันหมีโคล่าเอ้ยหมีโคล่ามันเอาไว้กินนี่มันหมีโคล่ามันเป็นสัตว์จะไปกินกันได้ยังไงบ้าบอจริงเชียวอารมณ์ไม่ดีแล้วต้องไปก่อนครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมหาอะไรทำให้มันอารมณ์ดีดีกว่า
ฉลอง เจ็ด ปีสบายดีทีวีส่งความสุขสู่ทุกพื้นที่กับคอนเสิร์ตสบายดีทีวีสัญจรปี เจ็ด วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้นำทัพโดยกระแตกระต่ายจ๊ะธัญญา ลูลูลาล่า พราว บิตเติ้ลและวงโต๊ะโตอาสยาม ร่วมสนุกกับกิจกรรมหน้างานชมฟรีคอนเสิร์ตลุ้นรับรางวัลกันแบบฟรีๆ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่ตลาดเซฟวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมากิจกรรมหน้างานเริ่ม สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
สบายดีทีวีสัญจร